ปีน่าลูกสาวค่ะ พี่น้องมื้อนี้แม่ปีน่าหมาน้อยพามาเบิ่งลูกพรุนอยู่ต้นขางคลองค่ะน้ำคลองมื้อนี้ก็ไหลแห้งแห้งค่ะ ปีดลูกพรุนจ้าเป็นจั่งใดค่ะงามบ่ดกบ่ ย้อยย้ำยางอยู่จ้าพุ่นน่ะ กำลังสุกแล้วค่ะนี่ นี่ล่ะค่ะเก็บกินได้แล้ว แต่ค่ะกล้องบ่โฟกัส โอ้ยดกดกค่ะพุ่นนะคะ จริงๆแล้วปีที่แล้วนะคะดกหลายกว่านี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้อืมเป็นสีห่างๆแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ค่ะส่ำนี้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วค่ะ ส่ำนี้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วมาเบิ่งพวงนี่ค่ะ พุ่นน่ะพวงนี่หังเป็นตาแซ่บคัก สีสันของเขาแหม สุกแล้วก็สิเป็นสีม่วงๆเป็นสีเหิมๆก็มีกำลังเหลืองๆเบิ่งค่ะเบิ่งพวงนี่ ป๊าดโถเป็นตาสะออนนะคะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อมาเก็บลูกพรุนนำแม่ปีน่า เบิ่งค่ะสิดึงมา อือหือดึงมาเชยชมไกลๆก่อนนะมาเป็นตาสะออนแท้พุ่นนะคะ อือหือ หน่วยใหญ่ๆพอปานว่าไข่ไก่ ดกคักดกแน่กิ่งนี่ดกจนว่างาสิหักค่ะกิ่งนี่ดกอีหลีค่ะกิ่งนี่ เอา เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาค่ะกินยามใดก็ได้ค่ะบ่ฟ้าว มื้ออยากกินก็เก็บมื้อบ่อยากกินก็บ่เก็บอยู่นี่เอง สบายสบาย แต่ส่วนมากแม่ปีน่าสิมักเชยชมมากกว่าบ่ค่อยกินปานใด นี่ล่ะค่ะ มักเบิ่งความสวยความงามของเขา ข้างบนกระดกพุ่นนะคะพี่น้อง แต่เป็นสีมืดๆค่ะเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ค่ะอันนี้มันมืด นี่ค่ะสีสันของเขาเป็นตาแซ่บขนาดเนาะค่ะ อื้อหือ กำลังสุกกำลังเหิมๆมาเป็นตาแซ่บแท้ พุ่นน่ะสีสันของเขา มีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งค่ะทางพุ่น ปี๊ดคล้ายๆบักทันพุทราบ้านเฮาบ่ค่ะ แต่สะออนนะลูกพรุนแต่ละปี นี่ค่ะ ต้นเดียวก็กินบ่หวาดบ่ไหว ถึงแม้ว่าสิบ่ได้ดกส่ำปีที่แล้วก็ตามก็สิมีบางกิ่งที่ตายไปแล้ว มึงค่ะเทิงๆอู้เทิงๆไหม นี่นะคะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะมันงามดีแม่ปีน่าสะออนค่ะ สะออนลูกพรุนสะออนความงามของเขา นะคะ เป็นคลิปสั้นๆเด้อค่ะเด้อนำเสนอลูกพรุนให้เบิ่งค่ะ ไปละค่ะ